ชิ้นคางซิลิโคนชิ้นคางเนี่ย มันมีกี่แบบนะครับเฉลยแล้วกันว่ามันมีเยอะแบบมากเลยนะครับเยอะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าจีศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็มีคำถามที่น่าสนใจประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับเนาะ ก็ ทำไปทำมานี่ก็50กว่า episode นะครับ episode ละครั้งต่อสัปดาห์นะครับก็ทำมาเป็นปีแล้วครับเนาะ ก็ มีผู้เข้ามาชมนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันก็มีหลายๆคนนะครับที่ ฟังคลิปของผมเป็นซีรีส์เลยนะครับเนาะแล้วก็ ได้มาเป็นคนไข้กันจริงๆนะครับก็ ไม่ได้กะว่าจะต้องเหมือนเน็ตไอดอลนะครับที่จะต้องมีคนดูทีละเป็นหมื่นเป็นพัน คนนะครับเนาะเพราะว่าคำถามที่เรา Q&A กันเนี่ยมันเป็นคำถามเฉพาะกลุ่มนะครับเอาเป็นว่า พวกเราฟังแล้วนะครับก็ถ้าชอบเป็นประโยชน์นะครับก็ เอาไปใช้ในการดูแลตัวเองนะครับดูแลเพื่อนรอบตัวนะครับหรือแม้กระทั่ง ตัวเราเองนะครับไป consult คุณหมอท่านใดก็ตามซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นที่เราเนาะ คุณก็จะได้มีความรู้ติดตัวประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าความรู้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้นะครับเนาะ และสิ่งที่ผมพยายามพูดแล้วก็ DRK พยายามพูดก็จะเป็น fact เป็นความจริงซึ่งเถียงไม่ได้นะครับเนาะอะไรที่มันมี เอกสารอ้างอิงก็จะทำไว้หมดเลยนะครับก็คงจะไม่ใช้ความเห็น เป็นหลักเราจะใช้ข้อเท็จจริงเป็นหลักความเห็นก็คือถ้าผมพูดอะไรที่เป็น คำพูดที่ฟังแล้วเนี่ยนะครับโดยไม่มีเอกสารอ้างอิงเนี่ยผมจะถือว่าเป็นความคิดเห็นทั้งหมดนะครับเนาะซึ่งมันลบล้างกันได้แต่ถ้าเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยแสดงว่ามีงานยืนยันมีงานวิจัยซึ่งผมก็จะลงมาเลยว่ามันตีพิมพ์มาจากไหนนะครับซึ่งอันเนี้ย คนฟังก็จะสบายใจด้วยนะครับแล้วคุณก็ สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงไม่จริงยังไงเนาะ ก็เข้ามาที่เรื่องเลยนะครับเรื่อง ชิ้นคางซิลิโคนชิ้นคางเนี่ย มันมีกี่แบบนะครับเฉลยแล้วกันว่ามันมีเยอะแบบมากเลยนะครับเยอะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ มีขาบ้างไม่มีขาบ้างนะครับนูนมากนูนน้อยแต่ละยี่ห้อรูปแบบก็ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเยอะมากเยอะจนผมนับไม่ถ้วนนะครับเนาะ คำถามคือแล้วเราใช้แบบไหนอะไรยังไงดีนะครับซึ่งเดี๋ยวในตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เบื้องต้นให้เล่าให้ฟังในนี้ก่อน ซิลิโคน ชิ้นสำเร็จรูปนะครับเราตัดการผ่าตัดที่เลื่อนปลายคางทิ้งไปนะครับเนาะสมมติเราจะเสริมซิลิโคน หลักการง่ายๆมี2แบบคือ1สำเร็จรูปมาจากโรงงานเลยก็เป็นเหมือนเสื้อผ้าไซส์ S M L นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าใช้แบบ CT 3 มิติแล้วก็ไปหล่อแบบนะครับให้เป็นชิ้นซิลิโคนสำหรับเราคนเดียวอันนี้ก็ได้นะครับไอแบบหลังเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเรามากกว่าเหมือนเราไปตัดเสื้อผ้า ตัดสูทนะครับตัดชุดราตรีนะครับมันก็จะเป็นเฉพาะบุคคล ข้อด้อยก็มีนะครับคือราคามันสูงกว่าแล้วก็ใช้เวลาในการเตรียมเล็กน้อยนะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ นะครับทีนี้ผมจะ ในสไลด์อันนี้เราจะพูดถึงกรณีแรกคือซิลิโคนสำเร็จรูป ว่ามันมีกี่รูปแบบนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับก็คือมันมีมากรูปแบบเหลือเกินนะครับ จนไม่รู้ยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าแล้วเราจะเลือกใช้อะไรยังไงเนี่ยอยู่ในดุลพินิจของแพทย์นะครับ ในไซส์ แบบเดียวกันนะครับในแบบเดียวกัน มันยังมีไซส์ S M L ในแต่ละแบบของมันอีกนะครับซึ่งก็เยอะแยะมากมาย ไซส์ M ไซส์ L XL ก็มีนะครับไซส์ S ก็มี XS ก็คือเล็กกว่า S อีกก็มีนะครับเนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับดูที่คนไข้ต้องการแบบไหนรูปคางเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็คุณหมอ แนะนำให้ทำแบบไหนนะครับซึ่งก็ต้องเลือกเป็นรายๆไปนะ ทีนี้มาดูนะครับไอ้ <coughs> ก่อนจะไปเริ่มตรงที่ว่าคางอะไรยังไงนะครับมาดู ว่าคางที่สวยงามเป็นยังไงนะครับก็แน่ๆคือมี projection นะครับ ตรงนี้เขาเรียก menton ออกมาที่ชัดเจนออกมามากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีการเปรียบเทียบกับอวัยวะข้างเคียง ซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดู ร่วมกับบริเวณกรอบหน้าด้านล่างนะครับเหนียงเนี่ยก็ไม่ควรจะมี กำจัดเหนียงยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ทำไว้นะครับใน DRK Channel เนาะ ทีนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าคางที่สวยงามคางที่หล่อในแต่ละเพศก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างคุณผู้ชายเนี่ยคางก็จะ ต้องเป็นตัว U หน่อยดังภาพนะครับยกเว้นชายไม่แท้นะครับเราอาจจะดู V นิดนึงนะครับเนาะอันนี้ก็คือภาพรวมคร่าวๆหรือแม้กระทั่งคุณผู้หญิงนะครับหน้าก็จะต้อง V นิดนึงนะครับปลายคางก็จะเป็นตัว V ดังภาพที่เห็น นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะคำถามคือ แล้ว ความเหมาะสมความสวยงามของคางมันจะเป็นยังไงนะครับเรียนให้ฟังตามนี้เนาะ ก็ไปดูสไลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Golden Ratio ดูสัดส่วนบนใบหน้าก่อน ลายผมจนถึงคิ้ว1ส่วนคิ้วจนถึงปลายจมูก1ส่วนปลายจมูกถึงปลายคาง1ส่วน ถ้า1ต่อ1ต่อ1ถ้าบริเวณ1แล้ว1แล้วตรงนี้มันไม่ถึง1แสดงว่าคางมันสั้น นะครับก็ต้องไปดูสัดส่วนของคางว่ามันอะไรมันหายไปนี่คือความ หายความสูงนะครับที่มันไม่ถูกต้องของคางก็อาจจะต้องเติมคางนี่คือมุมหน้าตรงนะครับส่วนมุมด้านข้างก็ตามรูปนี้เลยนะครับเส้นที่ว่านี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น aesthetic line S ก็คือตัว E นะครับ aesthetic line โดยดร. Liggett นะครับ Liggett E line นะครับ ก็สร้างเส้นสวยงามขึ้นมาเส้นหนึ่งเป็นเส้นตรง <coughs> อนุมานว่าถ้ามองด้านข้างนะครับ ปลายจมูกนะครับ เกือบแตะริมฝีปากล่างนะครับลากลงมาจะต้องแตะบริเวณปลายคางพอดีเพราะฉะนั้นคางของพวกเราจะต้อง เกือบแตะเส้นนี้พอดีนะครับ ถ้าเลยเส้นนี้ออกมาก็เป็นคางยื่นถ้าถอยไปข้างหลังก็จะเป็นคางถอย นะครับก็คือนี่คือดูวิธีดูคร่าวๆว่าคางที่สวยงามจะเป็นยังไง เมื่อกี้อันแรกบอกคือแนวดิ่งใช่ไหมครับมองหน้าตรงเนาะที่นี่มองด้านข้างก็จะประมาณนี้ ก็เป็นวิธีที่คุณหมอนะครับจะตรวจเราเบื้องต้นนะครับว่าควรจะเสริมคางไหมเสริมประมาณเท่าไหร่ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับสิ่งที่ DRK แล้วก็ศัลยแพทย์ตกแต่งทั่วประเทศทำเหมือนกันคือเราจะดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการสบฟัน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ การเสริมชิ้นคางตรงปลายนี้ได้เนี่ยเหมาะสมที่สุดคือคนที่มีการสบฟันที่ปกติ ถ้าคางไม่ปกติเนี่ย <coughs> เสริมไปอาจจะไม่สวยนะครับ เช่น ดังนี้นะครับ ผมเล่าให้ฟังในนี้ก่อน สบฟันปกตินี่คืออะไรนะครับ ดูรูปนะครับ สังเกตว่าฟันบน มันจะครอบฟันบ้านฟันล่างนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้า คางถอยคางไกลคางถอยมันเนี่ยมันจะถอยทั้งอันอย่างนี้นึกออกไหมครับ มันจะเกิดอาการแบบรูปถัดไปคือรูปนี้ <coughs> เราเรียก over bite bite ที่แปลว่ากัดนะครับ over ก็คือตัวบน แต่ถ้าตัวล่างมันเกิน เราเรียกตัวนี้เรียกว่า under bite คือตัวล่างมันยืดออกมา over bite under bite over bite นะครับคือคางถอย under bite ก็คือคางยื่นนะครับ คางยื่นแน่ๆคือคนไข้คงไม่มาเสริมคางอยู่แล้วนะครับว่าคางมันพุ่งออกมานะครับงั้นในที่มาหาเราจะเป็น over bite คือคางมันถอย นะครับ <coughs> คางถอยเนี่ยการผ่าตัดโดยการเสริมชิ้นคางอันนี้ ก็อาจจะมีคุณหมอบางคนทำนะครับ แต่ว่าผมยืนยันนะว่าทำออกมายังไงก็ไม่สวยนะครับ สิ่งที่คนไข้คนนี้ที่ คางถอยนะครับ หรือแบบในรูปเนี่ยที่มีการสบฟันผิดปกติเนี่ย การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการเลื่อนขากรรไกรนะครับ อาจจะเป็นการเลื่อนขากรรไกรล่างอย่างเดียว หรืออาจจะต้อง ถอยอันบนร่วมด้วยนี่ก็แล้วแต่ความรุนแรงของโรคนะครับ ใบหน้าโดยรวมว่าเป็นยังไง โอเคเนาะ <coughs> งั้นถ้าเป็น ลูกศิษย์ DRK นะครับ ก็จะต้องเข้าใจเนาะว่าการเสริมคางเราจะไม่ดูแค่ชิ้นคางอย่างเดียว ไม่ได้ดูแค่สัดส่วนใบหน้าภายนอกอย่างเดียว เราต้องดูการสบฟันด้วย โอเคนะครับ ก็ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงให้ยาวๆเนาะก็มันมีคลิปที่น่าสนใจเยอะ ก็วันนี้ก็จะให้ดูตัวอย่างเคสคร่าวๆสัก 2-3 รายเนาะว่าของเรา มีอะไรยังไงบ้างเนาะก็ ให้เห็นนะครับแล้วก็อันนี้ก็คุณผู้หญิงเนาะเกิดเป็นผู้หญิงนะครับ แต่คางเป็นตัว U เหมือนคุณผู้ชายหน้ามันก็สตรอง นะครับ หน้าทรงนี้คางมีร่องด้วยนะครับ ตีสนุกน่าจะเก่งเลยนะครับ เพราะคางร่องนี่เหมือนฝรั่งเลยเนาะตีสนุกมันจะ ลงร่องคางพอดีนะครับเนาะก็จะดูเป็นแมนไปหน่อยนะครับงั้นการเสริมชิ้นคางก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับ เสริมชิ้นคางอย่างเดียวในคนที่เป็นคางเป็นร่องเนี่ยอาจจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ อาจจะต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างแก้ร่องบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่รายนี้นะครับ ก็ สัดส่วนดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความยาวแนวดิ่งหายไปหน่อยนึงก็เลยต้องเสริมชิ้นคางให้ เพิ่มความยาวในแนวดิ่งนิดนึงนะครับ ส่วนความพุ่งในด้านหน้านี่ก็พอประมาณแหละ ก็สวยงามนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายนะครับที่ไม่อยากจะดูเป็นชายแท้ 100% เนาะให้มันดูหน้าซอฟต์หน่อยนึงหวานหน่อยนึงก็ อยากตัว U ก็ทำให้มันเป็นตัว V นิดนึงขึ้นมาได้ นะครับเนาะแต่อันนี้ก็ต้องดูสัดส่วนที่ดีนะครับเสริม V มากไปบางทีสัดส่วนคางอาจจะกลายเป็นพ่อมดไปเลย แม่มดไปเลย จะดู น่ากลัวไปเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งคางที่ ดูแข็งไปนะครับ ก็อาจจะทำให้มันดูซอฟต์ขึ้นนะครับนี่ก็ในเคสคุณผู้ชายเช่นกัน นะครับเนาะ ก็วันนี้เราน่าจะได้ความรู้กันเยอะเลยนะครับ ว่าการเสริมคางเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือมีเยอะรูปแบบมากเลยก็คงต้องมาตรวจ ดูว่ามิติที่เราขาดมันขาดแนวไหนแนวดิ่ง หรือว่าแนวหน้าหลังนะครับ แล้วก็ความกว้างความยาวความสูงที่ต้องการต้องเป็นยังไง การสบฟันต้องเป็นยังไง นะครับ ก็ในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับ DRK เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ